อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Gears ห้า นะครับ
If you want some time, you know, we don't have to leave right away.
Yeah, we do.
Okay. Then we need some light.
โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องเปิดไฟที่นี่ก่อนนะ มืดตื้อๆเลย อ่าโอเค เดี๋ยวเราสำรวจดูก่อน ดูก่อนนะว่ามันมีของอะไรมั่งนะ อ่า ตรงนี้ก็จะมี โอเค component นะ เอาละ ได้มาหนึ่งแต้ม <laughs> ได้มาหนึ่งชิ้นนะ อืม มีมาร์ซ่า เอ็ม เค หนึ่ง แล้วก็มีระเบิด เป็นระเบิดมืออีกรูปแบบหนึ่งนั่นเอง
Where's the switch?
โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีสวิตช์ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนนี้ก่อน อ๋อ ตรงนี้ก็มี component อีก อีก <coughs> อีกอันหนึ่งนะ <coughs> โอเค คราวนี้ได้มาสามเลย โอเค เดี๋ยวขอดูไอ้ ability ability Jack หนึ่งแป๊บหนึ่งนะ ไอ้ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณห้าแต้ม โอเค เดี๋ยวคือไอ้ อ่า component ที่เราอัปเกรดไปเนี่ย เราสามารถที่จะ respec ได้นะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรากด C นะ อ่า เป็นการยืนยันว่าเราจะต้อง เราจะ re respec Jack นะ อ่า ตอนนี้ก็เราก็ re respec เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มี component อยู่ที่ สามสิบสี่ แต้มนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู passive กันว่าเราจะเลือกอัพอันไหนได้มั่ง มันรีได้เรื่อยๆนะ เออ ถ้าเราไม่พอใจตัวไหนเราก็รีใหม่แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ อ่า Jack can revive himself twice as fast นะ ประมาณว่า เอ่อ แจ็คสามารถ <coughs> ฟื้นคืนชีพได้เองนะ โอเค อันนี้เพิ่มเลือดให้กับแจ็ค อ่า ให้อึด ให้อึดขึ้นนั่นเอง <coughs> ต่อไปในโหมด stealth <coughs> เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน Reactive Stealth นะ ให้มันทำอะไรให้ไวขึ้นนั่นเอง โอเค เดี๋ยวดู Stim เอา Shock Trap ก่อน เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้ Multi Trap <coughs> Multi Tap เนี่ยทำให้เวทำให้อ่าเวลาเรายิงไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราอยากจะยิงอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ถ้าถ้าเราไม่มีตัวเนี้ย เราจะเสียไอ้ตัวเก่าไปนะ เอ่อแต่ถ้าเราอัพตัวนี้ปุ๊บเราสามารถกดสั่งยิงได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองทำให้เรามี Shock Trap อยู่สองอันเลยนะอืมโอเค เดี๋ยวส่วนอีกอันหนึ่ง support นี่เหรอเอา stim นี่แล้วกันเอาไอ้ตัวนี้ <coughs> เมื่อใช้ stim ปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ยทำให้เพื่อนที่ เออเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังใกล้ตายอ่ะ ถูกชุบขึ้นมานั่นเองอืมส่วนที่เหลืออีกห้าแต้มเอาตัวนี้แล้วกัน เอ๊ะไม่ดีกว่า เอาไอ้ตัวนี้ อ่า เพิ่ม duration เข้าไป อีกสองวิ อ่า เรียบร้อยแล้ว โอเคป่ะ โอ้ย
Hey, Kate, any idea where the light is?
เอาละ เดี๋ยวเราสับคันโยกตัวนี้นะ
You walk when I skip.
So you can drive.
More or less.
อันนี้เขาจะเรียกว่า skiff นะครับ skiff นั่นเอง
Here we go. Marcus just pushed Jack the coordinates for some facility up north.
มาคัสเขาก็ส่งพิกัดไปให้แจ็คแล้วนะ
New.
มันเป็น สถานที่ที่อยู่ทางเหนือ
New Hope?
ที่ ชื่อ New Hope นั่นเอง
Sounds pleasant.
All right. We should head out. It's a long ride from here.
โอเค เดี๋ยวเราขึ้น skiff ไปนะ
Hey, Del.
Hey, what?
I'm glad you're here.
Me too.
Del, it's been hours. Tell me we're getting close.
โอเค กดดับเบิลยู
Marcus's coordinates put New Hope in a valley up ahead.
เป็นการเคลื่อนที่ไปข้าง หน้านะ
So we're close.
ไม่รู้ว่า New Hope นี่มันอยู่ที่ไหนนะ แต่ว่าน่าจะใกล้จะถึงแล้วแหละ Chapter สอง Into the Wild นะครับ <coughs> เอ่อ ที่ไทรัสตอนเหนือนั่นเอง
So you haven't said a word in a while.
อืม
How you doing? Um, the good News is, uh, I'm starting to get the hang of this thing, which has been a nice distraction.
โอเค ด้านบนนี้ก็จะเป็นทิศ
I'll be okay. It's just hard to believe Uncle's really gone.
ทิศนะ
Yeah,
ทิศที่บอก ตำแหน่งนั่นเอง
it is.
เอ้หลังจากที่
Thanks for asking about how I'm doing, by the way.
ขับสคริปต์ไป เรื่อยๆนะ ดูเหมือนว่าอุ๊ย
Thanks for driving.
เคสเริ่มทำใจกับการตาย ของลุงออสการ์ได้แล้ว
Exhausting as it looks?
นะ
Very much so.
อืม โอเคไปเรื่อยๆ อืม
Hey, I'm sorry for the way J D treated you back at the village. He's just... Uh...
อืม
Don't. You're the last person who needs to apologize for him.
อืม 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 อืม
Yo, stop, stop! We got a gate ahead! And from the look of it, this wall's pretty recent too. Definitely new cog.
โอเค พบ ไอ้แผงกั้นประตู
All right, let's um get around and find a way to open this thing.
ของคอกนะ เดี๋ยวเราหาทางเปิดมันให้ได้นะ
Look,
ครับ
J D kept a big secret from you. But how am I any different?
You told us your secret. He didn't.
Yeah. Right.
โอเค เดี๋ยวไปทางด้านนี้นะ อืม
Hey, out there. Is that New Hope?
Nope.
อืม
Marcus's coordinates are to the northeast.
โอเค พบสถานที่ใหม่นะ
Doesn't look far.
ที่ชื่อว่า New Hope นะครับ
Just gotta unblock the skiff.
You know what pisses me off most of all? Seeing J D pal around with Fox.
เอเดลเขาก็รู้สึก กวนใจนะว่าทำไม
Like, when did that happen?
เจ ดีถึงสนิทกับฟาสไปซะได้นะ
Jin's had him running missions together for months. What do you expect?
เคสก็ตอบไปว่าเพราะจินสั่งให้พวก พวกเขาเนี่ยทำภารกิจด้วยกันอยู่หลายเดือนเลยนะ โอ้ New Hope อยู่ทางด้านนู้นเลยนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรวะ สัญลักษณ์คอกนะ โอเค ปืน relic นะครับ ปืน relic พวกนี้มันจะมีคุณคุณสมบัติพิเศษนะครับ ที่แตกต่างจากปืนธรรมดานะ เอ่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตัวนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรนะ เอ่อ แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกไอ้ปืน Enforcer นะ ก็สามารถหาไอ้ปืน relic อะสามารถหาได้ทั่วทั้ง map เลยนะ ว่ามัน drop อยู่ตรงจุดไหนมั่ง <coughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในนี้
Huh, armory.
อืม
Guess we help ourselves.
โอ้ยคลังอาวุธทั้งนั้นเลยนี่หว่า <coughs> มี overkill มีกระสุน โอเค มี
Let's figure out a way to open this door.
มี เอ็ม บาร์ด้วยนะ โอ้มีไตช็อต โอเค เดี๋ยวเราสั่งให้แจ็คเปิดประตูนะ
Jack, get the door open.
Check it out. Jack just found a map of the area.
โอเค แจ็คพบแผนที่ที่อยู่บริเวณนี้นะ เดี๋ยวเรากดหกอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตารางแผนผังที่ เอ่อ เราจะต้องไปนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดนี้นะ เป็น Northern Passage แต่ว่าจุดที่เราจะไปอยู่ที่ New Hope นะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านนี้ อ่า โอเค
Okay, let's go. And now for the gate.
ป้า เออ ตรงนี้ โอเค ให้แจ็คเขาเปิดประตูนะ
Looks like a simple maglock. Jack can get this open. Jack, do the honors.
อ่ะ โอเค ให้แจ็คเขาเปิดปลดล็อกประตูนะ <laughs> เฮ้ย แจ็ค โอ้ย อยู่ๆก็โผล่มา อืม โอเค location ตัวนี้ก็สำเร็จ สำเร็จแล้วนะ
Ah, that was surprisingly easy.
All right, we're done here. Let's get back on the skiff.
โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ skiff นะครับ
Hey, let's make sure we store a couple of weapons on the skiff.
อืม
You know, for emergencies.
ไอ้ skiff เนี่ยเราสามารถ เอ่อ วางอาวุธไว้ตรงแท่นนี้ได้นะ อ่า ในกรณีที่เราไปทำภารกิจอะไรต่างๆนานาเนี่ย เราก็สามารถหยิบ เอ่อ อาวุธที่วางไว้ตรงนี้เอามาใช้ได้นะ โอเค ไป ไปกันต่อ
New Hope. Here we come.
อืม
I keep wondering about something.
อืม
J D in Settlement two. You think Marcus knew?
What he did, you mean?
Yeah.
มันช่วงนี้ก็เป็นบท
I think he knew.
บทสนทนาทั่วๆไป
You saw how he reacted.
นะ
I did. And it,
เออ
well, explains a lot, actually.
เอ้ย อุ้ย
Kids, you read? Marcus, you back in New Fair yet?
โอเคมาคัสเขา ติดต่อมานะ
Just landed. Are you close to New Hope?
ว่าใกล้ถึงนิวโฮปหรือยัง
Almost. Question.
เดลตอบไปว่า ใกล้แล้วนะ
How will we know when we're there?
แต่จะรู้ ได้ไงว่าถึง
Officially, New Hope never existed.
แล้วอ่ะ มาคัสเขาบอกมาว่าโดยทางการแล้วอ่ะ
It was disguised as Jameson Shipping Depot.
นิวโฮปอ่ะ มันไม่เคยมีอยู่
So look for tracks and follow.
มันถูกปลอมแปลงเป็นสถานีรถไฟขนส่ง
Got it.
เจมสัน เจมสันนะ ให้ตามรอยทางรถไฟไปนั่นเอง เออ โอเค เดี๋ยวตรงนี้มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย เดี๋ยวเราสำรวจแป๊บหนึ่ง อ่าตรงนี้มี component อยู่ด้วยนะ
Well, it's homey, if you're into fixer-uppers.
ตรงนี้มี โอ้ มีสัญลักษณ์ cog ด้วยนะ แล้วมีอาวุธ Longshot Relic นะครับ มีซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษนะ ไอตัว Longshot Relic ตรงนี้มัน เออมันสามารถยิงได้
Man, whoever lived here is long gone.
สอง นัดนะ เออนี่คือคุณคุณสมบัติพิเศษของมันนั่นเอง ยิงไปนัดแรกปุ๊บ อ่า ก็จะมีนัดที่สองตามมานะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อ
I'll drive.
โอเค ไปไปไปขับไป
Kate, the rail train!
โอเค พบสถานที่ใหม่นะ เป็นอุโมงค์รถไฟนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรา
Marcus said look for train tracks, right? Well, that's a train tunnel.
Yeah, but these aren't the coordinates he sent us.
อันนี้มัน
I can still check it out.
ไม่น่าจะใช่จุดหมายหลักนะเนี่ย แต่ว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะเอออ๋อ ตรงนี้มีรีโตแลนเซอร์ด้วย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำนี้แหละ
Can't see shit in here. Jack, light the way.
โอเค ให้แจ็ค ให้แจ็คเปิดไฟนะ มองไม่ค่อยเห็นเลย เออ
Military trains.
Hmm. The only operation around here was the
ข้างในนั้นนะมันเป็นรถไฟ
Storm,
ทหารที่เคย
when they attacked the Locust on the ground.
ไปปฏิบัติภารกิจ Hollow Storm นะครับ
And these train cars might have useful stuff in it.
ช่วงที่พวกเขาจู่โจมพวกโลคัสทางใต้ดินนั่นเอง เออ โอเค เป็นทางด้านไหนวะ โอเค เดี๋ยวไปทางด้านนี้
Jack, pulse.
เออ โอเค ไม่พบอะไรนะ <laughs> อะไรนะตัวอะไรเนี่ย แคริเออร์ นี่แน่
Oh, shit! Del, you're not alone!
โอ้ ย
Carrier!
You don't have a lot of room to move in here!
Jack, shock trap!
มาช็อคแท็บช็อคแท็บ
Hey, drop some ice on it!
มามามา นี่แน่ โอ้ย โดนอีกแล้ว อื้อหือ
Jack, shock trap!
นี่แหละ ช็อต ช็อต ช็อต
Shock trap!
Throwing frag!
Frag out!
มา
Stay down!
โอเค เรียบร้อย แคริเออร์ก็ตายแล้วนะ
Carrier's down.
โอ้
Holy shit. And note to self, dark tunnels, maybe not such a good idea.
Let's see what's in that train car.
โอเค เดี๋ยว เรา
Could make this worthwhile.
เดี๋ยวเราสำรวจข้างในรถไฟนี้นะว่ามีอะไรหรือเปล่า มีกระสุน โอเค มันพบโน้ตเก่าจากวิศวกรของคอกนะ
Found a cog engineer's old notes. Something about grind lift cooling systems.
มัน
Oh yeah. They launched those grind lifts from a salt derricks in here.
โน้ต มันพูดถึงเกี่ยวกับไอ้ระบบระบายระบายความร้อน กลายลิฟต์นะ
If we found some of that cooling tech, we could probably wire it to Jack.
ถ้าพบเทคโนโลยีตัวนี้ก็จะสามารถเอาไปติดตั้งให้
Add a freeze effect to his flash.
แจ็คได้อะทำให้แฟลช นั้นติดเยือกแข็งนั่นเอง
I'll leave that to you.
โอ เคเก็บคอมโพเนนต์นะ
Well, this tunnel's tapped out.
And let's get back out to the skiff.
ป่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็กลับไปที่สคริปต์นะครับ ป่ะ
Oh, that was interesting.
What are the odds New Hope's gonna be, you know, as interesting?
At this point, I'd say hi.
เอาป่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่สคริปต์นะครับ
I'll drive.
ป่ะ ไปกันต่อ ไอ้นิวโฮปอยู่ไหนวะ โอเค น่าจะอยู่ไม่ไกลแล้วแหละ ป่ะ ทางด้านนี้
Kate, the coordinates are beyond that break. We're gonna have to park this thing.
โอเค ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ เออ มีคอม มีคอมโพเนนต์อยู่หรือ
This is it?
เปล่าวะ
You're sure?
I mean, yeah, should be right in those woods.
โอเค น่าจะมาถูกที่แล้วแหละ โอเค เดี๋ยวดูข้างในนี้นะ มันจะมีสถานที่ใหม่นะ ที่ชื่อว่า Camp Outsider นั่นเอง
Hold up. That's an outsider camp.
This far north?
มีภารกิจรอง โผล่มาด้วยนะ
You think they're from Oscar's Village?
เป็น Lost Outsiders นะครับ
Maybe.
Huh. I wonder where they went.
โอเค เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรหรือเปล่า เป็นโน้ตของเรน่านะ เออ
They were from Uncle's village.
ไอ้บันทึกของเร น่า
Lena and Norsk. This journal says their new camp got wiped out, so they moved
คือทั้งเรน่าและนอสโกเนี่ย พวก เขาก็มาจากหมู่บ้านของลุงออ
and got attacked again.
สการ์ นะ
I should try to find them.
โดย บันทึกที่เคสเก็บได้มาเนี่ย
Tell them about Uncle.
แคมป์ใหม่โดนกวาดล้าง พวกเขาก็เลยมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็โดนโจมตีอีกครั้งหนึ่งโดยพวกสวามนั่นเอง โอเค เก็บ component โอเค เดี๋ยวภารกิจรองตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยไปตามหาเลน่าที่หลังแล้วกัน เดี๋ยวเราเอาภารกิจหลักก่อนนะ ไปโอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในถ้ำนะ
Del, down here.
โอเค ลงไปด้านล่างนะ เออ
Marcus, there's no facility here. It's all old growth forest.
Trust me, it's there.
โอเค เดลติดต่อมาคัสนะ
So does Jinn know about this place?
ว่าไม่พบสิ่ง ปลูกสร้างนะ
Every First Minister's knows,
มีแต่ป่าเก่าแก่
and they all did the same thing.
มาคัสเขาก็ตอบไปมันอยู่ที่
Posted guards and tried to keep it a secret.
นั่นแหละ เคสถามไปว่าจินรู้เรื่องสถานที่นี้เปล่า
Secrets, huh? There's a lot of that going around these days.
มา คัสเขาก็ตอบไปนะว่าไอ้
Let me know when you're getting close.
นายกรัฐมนตรีทุกคนรู้หมด
Control out.
และพวกเขาก็ทำแบบเดียวกันโดยวางแนวป้องกัน และเก็บมันไว้เป็นความลับนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดูซิว่ามี ว่าเราจะเจอกับอะไรมั่งนะเอออื้อหือหิมะเต็มเลย โอ้โหโอเค ไปทางด้านนี้นะ ไป
Del, the storm's getting closer.
ดูเหมือนว่าพายุใกล้เข้ามาแล้ว
Oh, great.
There we go. Another cog seal. We're in the right place.
ข้างหน้านี้เหมือนมีประตูของของหน่วยคอกอีกอีกอันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตรงด้านนี้ เออ
Through here.
เอ้ย อุ้ย
Who could trust you now?
อยู่ดีๆก็มีไอ้ภาพนิมิตโผล่มานะเออ
Let's find a way out of here.
อาการหลอนของเคสก็กลับมาอีกแล้ว เอายาประดงพระถังซัมจั๋งไปกินไหมครับ เผื่อเผื่อจะช่วยได้นะ โอเคเดี๋ยวเก็บกระสุน เก็บกระสุนให้พร้อม โอเคเอาระเบิดมา เอาละป่ะ
Del. Pods.
Outsiders, Cog, Swarm.
โอ้ยรังดักแด้เต็มเลย
We're the only ones who haven't been here.
Got something up ahead!
โอ้ย
Let's check it out!
โอ้ยแย่แล้วมีพายุเข้ามาแล้วโอ้ย
Well, this is the place, but the entrance is blocked.
โอเค เจอเจมสันดีพอร์ตแล้ว
Let's find a way around.
น่าจะใช่แล้วแหละปะ
This way!
โอเคไปทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราหาทางเข้าไปข้างในนะ
Oh shit! Watch it! Incoming ice!
โอ้ยเอ้ย
Kate, Del, one thing. Once you're inside,
มาคัสเขาติดต่อมานะแต่ว่าการสื่อสารมันมีปัญหานะ
now things about
Marcus,
มันขาด ขาดหายหายไงก็ไม่รู้
we're losing you!
It's the storm! Just keep going! We gotta find New Hope!
โอเคเดินฝ่าพายุไป
Come on, up here!
อ้าวเอาขึ้นไปนั่นแหละ
Kate, look! The facility! Get ahead!
โอ้ยเอา แล้วไอ้
Let's get inside! Look out!
ไอ้สถานที่มันอยู่ข้างหน้านี้นะ
We gotta stop! Jim's guards must have been corrupted!
โอ้ย
Just take it out!
ไอ้กาดกาดของจีนมันโดนปิงควบคุมไว้อยู่นะเนี่ย
Try to flank it!
เอายิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย มายิงไป เรื่อยยิงไปเรื่อย
Thanks, Jack.
บึ้ม
Stay down!
โอเค เรียบร้อยพัง
It's dead!
Then get inside!
เอาเศษเหล็กไปขายที่อะไหล่ยนต์เซียงกง <laughs> โอเค เก็บไตช็อตมา ไอ้ตรงนี้มีอะไร มีบูมช็อต โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในประตูนี้นะ ไป
Help me get this open! Come on, Jack, let's go!
เอาละ
Okay, Del, do you copy?
Yeah, we're inside now.
โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะ
Main building, I think.
หลังจากที่เราเข้าไปในอาคารหลักแล้วเนี่ย มาคัสเขาก็ติดต่อมานะว่าให้หาห้องทดลองไบโอเจเนติก นะ
Roger that. We'll let you know when we find it.
ไบโอ เจเนติก ทางเข้าอยู่โถงทางเดินยาวประตูลม ประตูแล้วประตูกลมที่สุดทางเดินนะ อืม อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ